สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้วันนี้นะครับ เราจะมา จัดโปรโมชั่นนะครับ หนามดำนะครับแต่ของผมยังไม่โตเท่าไหร่นะครับชุดนี้ มีอยู่ประมาณ 4,000 ต้นนะครับ ทั้งหมดทำไว้ 5,500 ถึง 6,000 ต้นนะครับ แต่ว่าก็มีต้นเล็กบ้างต้นตายไปบ้างนะครับ ก็น่าจะเหลือราวๆสัก เกิน 4,000 ต้น ผมจะมาจัดโปรโมชั่นอย่างนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ ต้น จะสูงอยู่ประมาณ ตอนนี้นะครับ50 เซน ราวๆ50 เซนนะครับ ต้นสวยกิ่งอ่อนใครที่ไม่ต้องการไม้รากขดกลัวรากขดท่านจะซื้อไม้ได้ประมาณนี้นะครับถ้าไซส์นี้นะครับเลี้ยงไปอีก5 เดือนรากก็ขดแล้วครับ ถ้าจะไม่ให้ขดก็จะต้องเปลี่ยนถุงเป็นเบอร์9หรือเบอร์10ให้ใหญ่ขึ้น แต่ท่านเลี้ยงไปต่ออีกประมาณ 5-6 เดือนรากก็จะเริ่มขดอีกเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นหลังจากไม้ที่เขาเจริญเติบโตแล้วเนี่ยทุกครั้งที่มันโตขึ้นไป ประมาณ1แขนเรานะครับมันก็จะต้องมีรากขดขอให้ลูกค้าเข้าใจด้วยนะครับบางท่านบอกไม่เอารากขดไม่เอารากขดท่านไม่อยากได้รากขดท่านก็ห้ามซื้อต้นไม้ที่ยาวเกินนะครับ ส่วนตัวนี้เรามาจัดโปรโมชั่นนะครับ ผมเปิดขายอยู่ที่ต้นละ99 บาทนะครับ ถ้าส่ง ทั่วประเทศ ไม่ถึง100ต้นนะครับ ก็ค่าส่ง 1,700 ต่อครั้งนะครับ1กงจะใส่ได้120ต้นแต่ถ้าท่านใดซื้อ100ต้นนะครับเราคิดค่าส่งแค่900 บาทนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวเราออกให้นะครับ อันนี้ เราจะเปิดขาย ท่านใดที่ซื้อแล้วนะครับสามารถฝากได้ถึงเดือน เราจะเลี้ยงให้ถึงเดือน มกราคมนะครับ ให้โตกว่านี้อีกครับ
โตขึ้นแต่ราคาเดิมใช่ไหมคะ
ครับเราคิดแค่99 บาทแต่จะเลี้ยงให้โตกว่านี้แต่ถุงเบอร์นี้นะครับเพราะว่าถ้าเปลี่ยนเป็นถุงใหญ่แล้วจะใส่กรงได้จำนวนน้อยครับจะได้ไม่มากแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ 1,700 ก็คือเฉพาะค่าส่งนะคะ ยังไม่รวมค่าต้นพันธุ์นะคะ
ใช่ครับแล้วก็รับของที่ไปรษณีย์ด้วยนะครับผม
ค่ะ แต่ถ้าใครอยากฝากเลี้ยงฝากเลี้ยงได้ถึงเดือนมกราคม
ใช่ครับถึงสิ้นเดือนมกราเลยครับ
ปีหน้านะคะ
ใช่ครับผมไม้ก็จะโตขึ้นอีกประมาณ
ค่ะ
น่าจะเกิน50 เซนเยอะครับ ครับผม
หรือว่าท่านไหนสะดวกมารับหน้าร้านก็ได้เช่นกันนะคะ
ได้ครับถ้าท่านใดพร้อมที่จะปลูกหรือจะไปเลี้ยงเองนะครับกลัวว่าจะเหลือไม่สวยนะครับสามารถเอาไปตั้งเลี้ยงต่อได้แล้วก็ปลูกได้ครับรากไม่ขดครับรุ่นนี้
ค่ะ
ครับผม โปรนี้เราจัดแค่ของหมดนะครับแค่สิ้นเดือนธันวานี้เพราะว่าหลังจากสิ้นเดือนธันวาไปแล้วเราจะ ปีหน้าครับ เดือนมกราเราจะทำการเปลี่ยนถุงแล้วครับถ้าว่ายังขายไม่หมดนะครับเราจะทำการเปลี่ยนถุง
ค่ะ
ท่านใดมาก่อนเลือกก่อนนะครับ เพราะว่าบางท่านมาบอกว่าตอนให้ดูทำไมต้นโต แล้วตอนที่มาถึงทำไมต้นเล็ก ท่านใดมาก่อนเลือก ตามใจชอบได้นะครับถ้ายังไม่ติดจองแถวไหนนะครับเราก็ให้ท่านเลือกได้ตามสบายเลยนะครับไม้สวยๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ มาเลือกแล้วก็ฝากเลี้ยงได้นะคะถึงเดือนมกรา
ครับ ได้ครับถ้าเกิดมาท่านว่ามันยังเล็กอยู่ท่านจะมาดูก่อนแล้วก็ฝากเราเลี้ยงไว้ก็ได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ สำหรับใครมาอุดหนุนหน้าสวนนี่มีพิเศษพิเศษอะไรให้ไหมคะพี่นัท
ครับถ้าใครมาอุดหนุนที่หน้าสวนนะครับ โปรโมชั่นสำหรับก่อนปีใหม่นะครับ10ต้นเราแถมให้1ต้นครับ
ทุกๆ10ต้น
ครับทุกๆ10ต้นแถมให้1ต้นนะครับสำหรับท่านที่มาที่หน้าสวนแต่ท่านที่ส่งไปรษณีย์100ต้นขอเป็นค่าส่งพิเศษให้900
ค่ะ
บาทครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ถึง100ต้นค่าส่ง 1,700 เต็มนะครับผม
พิกัดสวนอยู่ที่ไหนนะคะ
ครับสวนผมอยู่ที่ บ้านเลขที่ 149/1 หมู่ 7 ตำบลโคกไม้ลาย อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เบอร์โทรก็ 0969626986 อีกเบอร์หนึ่งก็ 0863833061 นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็จะต่อจากนี้เดี๋ยวพี่นัทพาไปชม ต้นพันธุ์
ครับเดี๋ยวตอนนี้จะพาไปชมต้นพันธุ์ที่เตรียมไว้เสริมรากหรือ
ค่ะ
ต้นพันธุ์ที่ลูกค้าสั่งเราเสริมรากแล้ว เราเลี้ยงไว้ให้แบบไหนเดี๋ยวพาไปดูทางด้านนู้นนะครับ
ค่ะ
วันนี้จะพามาดูกิ่งพันธุ์ทุเรียนเสริมรากของเรานะครับที่เราเตรียมไว้ให้ลูกค้าว่าเราทำไว้ดีไหมนะครับอันนี้เป็นแปลง ที่เรา ใช้เลี้ยงต้นไม้ ให้ลูกค้านะครับเป็นระบบสปริงเกอร์ทั้งหมดเลยแล้วก็มีสายรถเป็นการเสริมนะครับอันนี้เป็นต้นเสริมรากนะครับที่ลูกค้าสั่งทำนะครับของปีนี้นะครับราคา300 บาทนะครับเราได้ทำการใส่ไปแล้วแต่เราจะใส่ไปประมาณ1เดือนถึงเดือนครึ่งนะครับเราถึงจะทำการเสริมให้ลูกค้าเราจะไม่ถอนแล้วก็เสริมเลยนะครับเพราะว่ารากจะเดินไม่ดีนะครับ แบบนี้ทำไป เปอร์เซ็นต์ติดเปอร์เซ็นต์รอด เกือบ 100% แล้วก็ลูกค้าเอาไปปลูกแล้วแบบนี้ก็จะดีนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับส่วนที่ผ่านมาตรงนู้นจะเป็นมูซันคิงนะครับแล้วก็หนามดำนะครับแต่ว่ายังไม่พร้อมจำหน่ายนะครับของชุดนี้ลูกค้าจะมารับประมาณช่วงก่อนเมษายนนะครับที่รับไว้ นี้ก็จะเป็นกิ่งกระโดงครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเลี้ยงในราคา400นะครับ อันนี้จะมารับช่วงประมาณเดือนมีนานะครับไซส์นี้กว่าจะถึงมีนาก็น่าจะโตอยู่ประมาณ1.50 เมตรแล้วครับ อันนี้จะมารับเดือนธันวาคมนี้นะครับนี่ครับที่ลูกค้าสั่งไว้แล้วก็จะเลี้ยงไว้ให้ อันนี้ไม่ได้เสริมต้นนี้ไม่ติด อ๋อ
ไซส์300นะคะ
ใช่ครับไซส์300อันนี้เป็นไม้หัวแปลงนะครับถ้าต้นไหนไม่ติด ลูกน้องจะคัดมาทำแล้วจะแยกไว้คัดแยกออกมาไว้หัวแปลงนะครับ ส่วนอันนี้ติดแล้วนะครับไม่สังเกตดูนะครับเป็นยอดกระโดงนะครับ300 บาท ก็จะมี ต้นโตบ้างต่ำบ้างนะครับแล้วแต่ช่วงนะครับ ของ คนที่สั่งคนนี้ผมจำไม่ได้ว่าเป็นข้าราชการนะครับแต่ไม่รู้ว่าไปปลูกที่ไหนนะครับ ไม่ได้ติดต่อมาเลยแต่ดูจากรายการที่สั่งไว้นะครับจะมารับเดือนธันวานะครับ ก็ต้นสูงประมาณ 1.20 เมตรแล้วครับ ลำต้นดูตอของเรานะครับที่เสริมนะครับจะตอใหญ่สมบูรณ์ครับแผลติดดีแล้วครับ ตรงนี้น่าจะ ไม่แน่ใจว่าเจ้านี้ 300-400 ต้นนะครับ เหลืออีก 2-3 เจ้าก็จะหมดของชุดไม้เล็กนะครับเหลือแต่เป็นชุดไม้ใหญ่ ส่วนแบบนี้3รากนะครับอันนี้จะเป็นกบสุวรรณนะครับ ใบเขียวเข้มใบใหญ่เลยใบสวยเลยครับใบไม่ใหญ่กบสุวรรณเขาจะใบเล็ก
กบสุวรรณนะคะไซส์นี้เท่าไหร่คะพี่นัท
ครับไซส์นี้3รากขายอยู่ 2,000 บาทครับสูง2 เมตรกว่า ครับแต่ว่ามี3รากเลยนะครับ
อันนี้พร้อมขายหรือยังคะหรือว่า
พร้อมขายแล้วครับตัวนี้แต่ว่า พอดีเขาเป็นพันธุ์เบญจพรรณพวกนี้คนจะปลูกน้อยครับบ้านละต้น2 ต้นนะครับ
อ๋อค่ะ
ทำไว้แค่100ต้นก็เหลืออยู่ประมาณทัก20 ต้นนะเหลือไม่เยอะด้านหลังก็จะเป็นหมอนทองแล้ว ถ้าท่านใดอยากได้หมอนทองเสริมรากสวยๆนะครับราคาเบาๆของปีหน้านะครับโทรติดต่อมาได้นะครับเพราะว่าชุดนี้เราทำไว้ 10,000 แต่ว่ามีลูกค้าสั่งไว้ประมาณ 4,000 ถึง 4,500 ต้นแล้ว ครับแต่เราก็ทำเผื่อไว้ขายปีหน้าครับ ต้นกำลังงามเลยกำลังสวย
อันนี้ทำรอไว้สำหรับปีหน้าเลยนะคะ
ใช่ครับปีนี้ไม่ได้ขายแล้วครับชุดนี้ไม่ขายเพราะว่าไซส์ไม่ได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูหนามดำครับของลูกค้าอีกคนนึงนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนหนามดำนะครับ นี้ของลูกค้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ 1,000 ต้น แต่ว่าอาจจะไม่ครบนะครับเพราะว่าบางต้นก็มีตายเดี๋ยวเราต้องเอา รุ่นใหม่มาเลี้ยงเพิ่มให้ ครับอันนี้นัดรับเดือน เมษาครับมีนาเมษาแต่ว่าเดี๋ยว มันอยู่นานนะครับเราจะไม่เลี้ยงนานนะครับไม้พวกนี้เดี๋ยวเราเลี้ยงได้ระยะหนึ่งแล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนถุงเป็นเบอร์12ให้กับลูกค้านะครับเพื่อลดการขดของรากนะครับ ต้นก็จะโตขึ้นน่าจะอีก 4-5 เดือนน่าจะเคียงคอครับไซส์นี้ ครับ
หนามดำหรือว่าโอฉีนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ของไม่ค่อยมีโตไม่ทัน ครับผมอันนี้ก็เป็นไม้ที่เราเลี้ยงวงซีเมนต์นะครับ แบบนี้เลยนะครับสังเกตดูว่าต้นจะแตกยอดดีนะครับที่เราเลี้ยงต้นอ้วน อันนี้ ก็จะพร้อมขายประมาณเดือน พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาของปีฤดูกาลหน้านะครับ ช่วงทุเรียนออกลูกพอดีนะครับ ต้นก็จะโตได้ไซส์พอดี
ค่ะ
ตอนนี้ เราเพิ่งเอามาถ่ายใหม่ เขาก็จะยังพุ่มไม่กว้างนะครับ
พอเวลาเราจะขายเราก็สามารถยก ตัวสแลนขึ้นได้เลยใช่ไหมคะถ้า
ใช่ครับเราต้องยก
ค่ะ
ตัวสแลนนี้แล้วก็ไปใส่เข่งครับถ้าเราไม่มีสแลนแล้วมันจะยกยากครับ
ค่ะมันรากเขาจะลงไปดินใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็ลงอยู่ใช่ไหมคะพี่นัทแต่อาจจะน้อย
ไม่ลงครับเราลองฝาไว้
อ๋อมี
ครับรากจะไม่ลงดินนะครับเพียงแต่เราป้องกันการแตกด้านข้าง ครับเผื่อบางทีดินมันไม่แน่น 100% นะครับ
ค่ะ มีฝารองด้านล่างนะคะ
ครับครับอันนี้ผมจะพามาดูต้นตอของเรานะครับตอป่าที่เราเพาะกล้าไว้นะครับที่เราจะใช้ไปทำการเสริมรากครับเราจะให้ดูความสมบูรณ์ของมันนะครับเราจะเลี้ยงไว้จนสวยก่อนนะครับเราจะไม่เอาไปใช้ ที่ไม่เหมาะสมกับต้นนะครับ แบบนี้รากจะแข็งแรงดีนะครับเพราะว่าเราใช้ถุงยาวนะครับ ครับ เดี๋ยวพอเขาโตขึ้นมาอีกสักหน่อยนึงใบแก่ดีเราจะทำการเสริมราก ครับผมถ้าได้ตอที่สมบูรณ์แบบนี้ไปนะครับไปเสริมราก เข้ากับต้นพันธุ์ที่ดีจะทำให้เขามีการเจริญเติบโตที่เร็ว แล้วก็แข็งแรงขึ้นอีกครับผม คือการเสริมรากผมเท่าที่ประสบการณ์ที่ทำมานะครับ บางคนเอาต้นตอนี้นะครับไปใส่กับต้นพันธุ์ของทุเรียนที่เป็นถุงเบอร์10นะครับซึ่งมันลงยาก แล้วเราไปถอดถุงออกนะครับไปถอดไปแกะเอาดินออกเอาแต่ต้นรากเนี้ยจิ้มลงไปแบบนี้เท่าที่ผมทำมาการเจริญเติบโตนะครับจะไม่โต จะไม่งามทุกต้นจะงามแค่บางต้นแต่ถ้าเราใช้ถุงแบบนี้ใส่เข้าไปที่ ภาชนะที่เราใช้ใส่ต้นพันธุ์นะครับต้นนี้เขาก็จะรากไม่เสียไม่ช้ำนะครับ หลังจากนั้นอีก1 เดือนเราทาบเข้าไปถ้าแบบนี้จะได้ผลที่ดีกว่านะครับผม
พันธุ์อื่นสามารถเอามาทำต้นตอได้ไหมคะนอกจากตอป่า เหมาะสมไหมคะ
ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าอย่างพันธุ์หมอนทองเนี่ยตัวมันเองเขาก็เป็นโรคง่ายต้นตอป่าเนี่ยเขามีพื้นฐานมาจากป่านะครับลักษณะพันธุ์เขาจะมี ความต้านทานความแข็งแกร่งความแข็งแรงที่ดีกว่านะครับส่วนหมอนเนี่ยมันเป็นพันธุ์ที่ ถูก กลายพันธุ์มาเป็นพันธุ์ที่ออกลูกดีอะไรดีใบใหญ่ใบโต
ค่ะ
การเจริญเติบโตไวนะครับซึ่งเนื้อเยื่อของไม้เนี่ยเขาจะมีความ บอบบางกว่าไม่เหมือนกับตอป่านะครับเราจะเลยมีความจำเป็นที่ต้องใช้ตอป่ามาทำการเสริมรากนะครับซึ่งเหมือนกับต้นตอที่เราใช้เสียบหมอนทองนั่นแหละครับผม
อย่างถ้าใครไม่มีตอป่าแล้วอยากแบบลองทำอย่างนี้พี่นัทมีแบบพิกัดให้ไหมคะเราต้องไปซื้อจากแหล่งไหน
อ๋อ มาซื้อที่เราก็ได้นะครับเราก็มีจำหน่ายต้นเล็กๆก็ขายอยู่20 ครับ
อ๋อ 20 บาทนะคะ
ต้นโตหน่อยก็25
ตามไซส์
แต่ถ้าท่านใดซื้อเยอะซื้อมากๆก็อาจจะ15ก็แล้วแต่ช่วงเวลานั้นๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนเม็ดเราก็จะสั่งมาจากโรงกวนนะครับโรงกวนก็จะมาทางจากทางยะลาครับทางใต้นู่นเลยครับผม ก็จะมีสั่งมาทีละ500โลทีละตันอย่างนี้ก็ได้ครับผม
ค่ะใครไม่มีต้นไปเสริมรากนะคะ
ครับ
มาซื้อที่นี่ได้นะคะตามไซส์เลย
ครับ ครับผมครับคลิปนี้ผมก็ขอปิดด้วย มูซันคิงนะครับที่ลูกค้าสั่งให้เราเสริมรากนะครับอันนี้เราก็ทำการใส่ตอไปแล้วเดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยไปประมาณอีก1เดือนนะครับเราก็จะทำการเสริมรากให้ลูกค้าแต่ตอนนี้ต้นได้โตทะลุไปถึง1.50 เมตรแล้วครับ อันนี้รับลูกค้าไว้แค่ต้นละ400 บาทนะครับเสริมรากแล้วก็ลูกค้าจะมารับของเดือน สงกรานต์ครับหลังสงกรานต์ลูกค้าจะมารับต้นไม้น่าจะใหญ่โตเลยครับรุ่นนี้
ค่ะ
ครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณพี่นัทเช่นกันนะคะสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ